ใครโดนเข้าแล้ว
What's your bloody fire? Grenade out! I've got you, mate.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
ไปดีนะแถวนี้
Closed until further notice.
แถวนี้เล่นยากนะ
เข้าไปตรงนู้นด้วยอ่ะ เพื่อนสีเหลืองอ่ะ
เข้าเลยใช่ไหม น่าจะตัวเยอะ
อ๋อมันตะกร้าด้วยนี่หว่าโดนแล้ว
Tossing smoke grenade.
เอาชุบเลยชุบเลยชุบเพื่อนเลย
Dropping ammo here.
ซื้อไหมล่ะซื้อเพื่อนไหมล่ะ
ซื้อดิต้องซื้อดิ
อ่ะเดี๋ยวซื้อเองเอาเบอร์ด้วย
ซื้อเลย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 
Gas is moving.
โหลดเอาไหมอะ
ไม่ต้องหรอก
กำลัง กำลังตึงเลยนะ
Your squad made it to the
เอา
ไม่
safe zone.
ตะกร้าไว้เดี๋ยวไม่มีตัวแน่
เอาจริงอะ เอาได้นะโหลดเอาอะ มีคนมาแล้วมีคนเลงผมแล้ว
รวมมันดิรวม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 
Scratch that.
เนินเนินเนิน
Possible enemy here.
ไอ้เชี่ยแล้วเพื่อนไปไหนของมันวะ
Requested fire mission.
เขาโดดดูเขาโดดดู
Target
Copy that. Mortar strike inbound.
เอาตะกร้าไว้เนี่ยแหละ มันเหลือแค่สองตัวเองแจวมันเหลือแค่สองตัวเอง
จริงดิ
เราสี่อ่ะ4-2เอาเพื่อนตายแล้วเฮ้ยเร็วเร็วเร็วอยู่นี่
ตรงไหนตรงไหน ตรงไหนชี้ มาหลังแล้วพี่บอยมาหลังแล้ว
นี่ไง อยู่นี่ โอ๊ยนี่โดนแล้ว
เร็วๆเหลืออีกตัวเดียว ตายไอ้สัตว์ อะไร
Oh, some bitches picked the wrong
ไอ้เหี้ย
เยี่ยนะ
ปืนกระบอกเดิมเลย
2-4อ่ะ
Pasted that one.
2-4เอาเรื่อง
เค
Extraction is inbound. Get hooked in and stand by. Here comes the snap.
2กับ4มันจะโดนได้ไงวะพี่นะ
ถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อน
บันทึกเอาไว้
ที่หนึ่ง VR อีกแล้วน้องๆ โหลดไม่ทันนะปืนหาย
<laughs> อะไรพี่บอยถือดอกไม้เก็บกลับบ้านด้วยเหรอ
ไม่ได้ฆ่าใครเลย
<laughs> เป้าสะอาด ได้ไป 7
เป้าสะอาดศูนย์